คลิปนี้มาเจอหม้อน้ำรั่วอีกแล้วนะครับ วันนี้เจอกันกับ Mazda 2 อีกแล้ว วันนี้เป็น 2 สกายเบนซินครับ เลขไมล์ก็ประมาณสัก140,000เท่านั้นเอง เจอปัญหาแบบคลิปก่อนหน้านี้เลยคือน้ำหล่อเย็นมันหาย ดังนั้นวันนี้ใครก็ตามที่ใช้นะครับ รถรุ่นต่างๆเนี่ยพยายามเช็คในกระป๋องพักน้ำให้ดีนะครับ คันนี้จะมีตัวอย่างเลยว่าน้ำในกระป๋องพักน้ำไม่เหลือเลย จริงๆ ลูกค้านัดเข้ามาเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเท่านั้น ซึ่งก็เหมือนรอบนู้นเลยนะครับที่เราเจอ ด้วยความที่เราสงสัยเนี่ย ตอนนี้กล้องเข้ามาเลยครับ อยู่กับช่างหมู เดี๋ยวช่างหมูจะลองอัดลมดูนะครับลองถ่ายไปที่เข็มดูนะครับ พอเราอัดเข้าไปเนี่ย เราก็จะสร้างแรงดันเข้าไปในหม้อน้ำเนอะปรากฏว่าตำแหน่งที่รั่วเนี่ย นะครับ ออกมาด้านข้างนี้เลยครับ นี่ นะ เนี่ยตะเข็บตรงนี้จะเป็นขาวๆขี้เกลือขึ้นหมดเลยนะครับ ก็คือรั่วจากตรงนั้นทั้งหมดนะฮะแล้วดูที่เข็มเลยครับ เข็มเนี่ยร่วงลงแบบชัดเจนเลยนะ ตกลงทันที นะครับ แล้วก็น้ำในกระป๋องพัก ไม่มีเลย ไม่มีน้ำในกระป๋องพักเลยนะครับ แห้งสนิท อันนี้เป็นจุดสังเกตเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าใครที่เจอน้ำหายผิดปกติ เอามาให้ช่างดู ถ้าเกิดว่าไม่มั่นใจเนี่ย มาอัดลมแบบนี้จะชัวร์กว่านะครับ นี่ครับช่างหมูเขาถอดมาแล้ว โอ้โห อันนี้คือรั่วชัดเจนเลยนะ ดู เป็นทางยาวเลยอ่ะ นี่หม้อน้ำแท้นะคาวันเดนโซยังอยู่เลยนะครับ อันนี้ก็ส่วนหนึ่งเนี่ยผมว่ามาจากน้ำยาหล่อเย็นนะช่างหมูเนอะ ที่มันหมดสภาพนะครับ แล้วก็ถ้าเรามองเข้าไปนะครับ ในหม้อน้ำเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับ ว่าขี้เกลือมันอยู่ข้างในเลยครับ แล้วก็วันนี้อะไหล่ที่ลูกค้าเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวหม้อน้ำเทียบนะครับ อย่างที่เราเคยแนะนำไปแล้วว่าตัวหม้อน้ำเทียบเนี่ยใช้งานได้ในตัวเบนซิน เพราะว่าความร้อนไม่ได้สูงนะ คุณภาพอะไรต่างๆเนี่ยก็สมัยนี้เนี่ยงานเทียบมีหลายเกรดนะครับ บางครั้งเนี่ย ถ้าเราอยาก save ค่าใช้จ่ายเราก็ใช้ตัวที่เป็นตัวเทียบได้ แต่ก็ต้องดูสเปคนะ แล้วก็ทางร้านเนี่ยมีรับประกันอยู่แล้วนะครับ ลูกค้าที่เปลี่ยนอะไรกับเราไปเนี่ย service กับเราเนี่ยรับประกัน 6 เดือนหรือ 10,000 กิโลเมตร ถ้ามีปัญหาหรือเลยประกันไปนิดนึงแล้ว ดูว่าคุณภาพไม่ดีผมดูแลให้ทั้งหมดนะครับ ตรงเนี้ยเป็นจุดหนึ่งนะ ถ้าวันนี้ลูกค้าไม่ได้ตรวจเช็คเจอเนี่ยเครื่องพังขึ้นมาเนี่ย ฝาสูบโก่งเปิดฝาเปลี่ยนประเก็นเนี่ยค่าใช้จ่ายเนี่ยไม่คุ้มกันเลยนะครับ อันนี้เสียแค่หลักพันเท่านั้นนะแล้วก็ อันนี้มีเห็นเปลี่ยนเพิ่มเติมก็เป็นยางกันกระแทกโช้คหลังนะครับ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้อีกหนึ่งข้ออย่างนิดนึงเกือบลืม น้ำยาหล่อเย็น พยายามเปลี่ยนถ่ายกันนะครับ เมื่อถึงอายุงานผมตีซะว่า 2 ปีหรือไม่เกิน 50,000 กิโลเมตรนะครับ เปลี่ยนทิ้งนะครับ เพราะว่าน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะ ถ้าเวลามันเสื่อมสภาพเนี่ยหม้อน้ำเนี่ยมันทำมาจากอลูมิเนียมนะครับ มันอาจจะไปกัดตัวอลูมิเนียมให้มันกร่อนแล้วมันผุและทะลุง่าย แต่ส่วนเคสเนี้ยผมดูแล้วเนี่ย ตรงฝาตรงตะเข็บตรงเนี้ยมันจะเป็นตัวย้ำข้างในมันจะมี O-ring อยู่นะครับ มันจะเป็น O-ring ยาวเลย รอบตรงนี้ มันอาจจะ ร้อนแล้วมันก็ยุบจนเสื่อมสภาพนะครับ มันเลยทำให้เกิดช่องว่างแล้วก็ทนแรงดันไม่ได้ ประมาณนี้นะครับ ส่วนคันนี้พัดลมหม้อน้ำเช็คแล้วยังปกติอยู่นะครับ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ ยังไง add ไลน์มาคุยกับแอดมินนะครับที่ไลน์ @rv9 ครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย